บ่ได้ไปเรียนมาได้ไสบันดอก
ครับ
แกเป็นผู้ออกแบบให้ผู้ใหญ่เป็นผู้เฮ็ดตาม
เป็นผู้ออกแบบให้มัน
คือแกว่าตาเฮ็ดจังซั่นจังซั่นเด้อ
อ๋อ เพิ่นบ่มีเวลาแต่ว่าเพิ่นมีมันสมอง
ครับเพิ่นบ่มีเวลา ครับเพิ่นมีมันสมองเพิ่นก็
เขียนรูปเขียนหนังให้ในเบื้องต้น
ครับเพิ่นเขียนรูปเขียนหยังให้แล้วบาดก็ส่งมาให้ผู้เฒ่านี่ผู้ใหญ่นี่
อ๋อ
พาลูกพาหลานเฮ็ดมาอีกตอดนึงมา
ครับอันนี้เฮาแกะเองบ่พอนี่
ครับได้
แต่สีมือของผู้นั่นล่ะ
ฝีมือของครูนั่นล่ะผู้แกให้
อ๋อ
แกะลายไม้ลายอิหยังต่างๆแล้วแกะได้เบิดล่ะ
ครับผม ถือว่าเป็นลายที่วิจิตรพิสดารนะครับพอสมควรเลยท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่ก็คือเป็นส่วนหัวนะครับของทาง บั้งไฟเอนะครับซึ่งปากก็สามารถที่จะขยับขึ้นขยับลงได้ นะครับซึ่งจริงๆแล้วกันเห็น เวลาเพิ่นออกแห่อีหลีนี่ท่านผู้ชมที่เคารพครับมันก็จะมีน้ำพุ่งออกนะครับถือว่าเป็นนาคปล่อยน้ำเนาะคุณพ่อเนาะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คุณพ่อกำนันแล้วก็ คุณพ่ออีกท่านหนึ่งนะครับก็ได้พาทีมงานบ่าวพิชัยนะครับมา ยืนอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับถือว่าเป็นจุดบั้งไฟเอกอีกหม่องหนึ่งนะครับอยากเรียนถาม คุณพ่อทั้งสองท่านนี่ว่าการเฮ็ดบั้งไฟเอเนี่ยมันเป็นหยังจำเป็นต้องมีปราสาทราชวังมีนางฟ้านางอัปสร มีพญานาคเข้ามาประกอบ โดยมากที่เขาเจ้าเฮ็ดนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดมีนางฟ้ากันแน่ทุกหม่องถึงคุณพ่อ
ครับ
จะให้เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังจักหน่อยหนึงก็แล้วกัน
ครับคือก็ที่มี หอปราสาทราชวังคือมันเกี่ยวกับ นิทาน
อ๋อตำนาน
คือเกี่ยวกับตำนานโบราณแต่สมัยขอม
ครับ
แต่สมัยผาแดงนางไอ
ครับ
คือปราสาทราชวังนี่จำลองมาจาก ปราสาทของ
ครับผม
พญาขอม
ครับ
พ่อของ นางไอ
ครับ
เขาจำลองตัวปราสาทขึ้นมา ที่มีพญานาคก็คือท้าวฟังคี
อืม
ตอนจูดบั้งไฟ
อืม
กับผาแดงแข่งกัน
คือการแข่งบั้งไฟกัน
ก็เลยเอาพญานาคมาประกอบอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
ว่าไงว่าเฮาเป็นการจำลอง
ครับเป็นการจำลองเหตุการณ์นิทานครับ
นิทานเป็นการจำลองเหตุการณ์นิทานขึ้นมา
ครับ
ซึ่งเห็นว่านี่ก็คือ ขบวนของผาแดงนางไอ
ครับ
ขบวนของ ท้าวพังคีพญานาคมันเถอะจังมีพญานาคมีหยังมามันต่อไป
ครับครับ ครับ
มันเฮ็ดยากพอๆกันเฮ็ดขึ้นมาจังซี่
กะยากครับยาก
ถือว่ายากพอสมควรเนาะ
ครับยากพอสมควร
ครับ
มันเป็นงานปานนี่
มันเป็นงาน
ครับ
มันเป็นงาน
อันนี้นี่ยังบ่ทันได้ใกล้สิแล้วแม่นบ่ครับนี่
ยังอยู่ไกลอยู่ครับ
<laughs> ยังอีกไกลอยู่แม่นบ่
ครับยังไกลอยู่
เพราะว่า
มันต้องมาติดโหลดลวดลายเบิดทั้งหมด
ต้องมาลงมาพี่ต้องแมนมดลงหอดดิน
ขึ้นไปเบิด
อันนี้ก็คือเป็นโค้งก็คือ
ครับนี่เป็น
โค้งเลย
อันนี้เฮาใส่เป็นโค้งเหล็กนำโค้งไม้นำบ่ครับเนี่ย
โครงสร้าง ครับโครงเหล็ก
ทั้งเหล็กทั้งไม้เนาะ
ส่วนเหล็กเป็นส่วนหลายต่อไปออกทางหลังทางหน้าก็จะเป็นโครงไม้มันจะยาวไปพูดทางหน้าทางหลังก็จะยาวพูด
ครับผม ครับผม
ประ
ตอนนี้สร้างกำลังออกเหล็กออกหยังอยู่
มาณ 15 เมตรตัวนี้
ครับ
บ่ทันได้แล้ว
ครับ
ตัวนี้
คือว่าไงว่ารถคันหนึ่งเนี่ย ใส่อันนี้โดยตรงเลย
ครับปีนี้2
ปีนี้
เดือนนี่สิบ่ได้เอาไปหยังเลย
รถคันนี้บ่ได้ไปใส่หยัง
ครับบ่ได้ใส่หยังยัง
ภายในประเภทนี้บุญไฟเดือน2เดือนนี่
บ่แล้วเขาพรรษาเพิ่นแล้วบัดนี้
ก็
เขาพรรษา
จังสิเอาลง
คือ ต้องค้างไว้จังซี่แล้วมันเถอะ
อยู่ว่ามัน
ครับ
เฮารับแพงบ่คุณพ่อรับแพงบ่เฮารับ
กะ ตัวน้อยนี่ผมตั้งราคาสูงเลย 15,000 ตัวมั่งไง
อ๋อกับว่าถือว่าแพงเนาะ
ครับบ่ถือว่าแพง
หมายถึงว่า15,000นี่รวมแล้วจนแล้วงาน
อยู่ในจังหวัดเลยเนาะ
ครับ
ภายในเขตจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับอยู่ในนี้
คันไปตั้งจังหวัดก็ว่ากันอีกราคาหนึ่ง
ก็ค่อยว่ากันครับค่าน้ำมันเติมจากนั่น
คือว่าง่ายว่า ราคาคุยกันได้บัดเถอะ
ราคาคุยกันได้
ถ้าท่านใดสนใจ บุญบั้งไฟบ้านใดสนใจนี่อยากมาติดต่ออยากมาหยังนี่ ก็สามารถคุยกันได้เห็นบ่
ครับสามารถคุยกันได้
อ๋อ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่คุณพ่อมันสิได้อยู่ประมาณจักงาน
บางน้อยนี่ผมหัวแต่เฮ็ดปีนี้บ้างนี่ไปแต่บางใหญ่นั่นปีหนึ่งเกือบ 300,000บางใหญ่ของโตของบางใหญ่นะ
แต่ละปีแต่ละปี
แต่ละปี
ครับปีนี้มีคนมาจองบุกหลายไป
ก็มีแล้ว ประมาณ5-6 งานแล้วบางใหญ่บางน้อยก็ประมาณ 3 4 4 5 งานแล้ว
อ๋อ ครับ เพราะว่าก็จะเพิ่งรู้ว่า
ครับ
บั้งไฟเอบั้งน้อยเขาเพิ่งมีวันเถาะ
ครับ เขาจะเขาหัวโตจากว่าบั้งไฟน้อยเขามี ทุกปีผู้ใดก็มาถามหาก็เลยว่าเอาเฮ็ดแต่เบียงเอาไหนๆก็
อืม ครับ
บั้งไฟหน่อยไปแห่ในหมู่บ้าน
เวลา ไปแห่น้ำหมู่บ้านถนนใส่
ครับ
ส่วนบางใหญ่นี่เป็นของจังหวัด
ตี สายไฟต่ำๆครับ
คือหมู่สายไฟต่ำๆมันเถาะ
สายไฟต่ำ
สายไฟต่ำๆครับ
บ้านที่มีสายไฟบ่สูง
สายไฟบ่สูงกับทางบ่ใหญ่
ครับผมทางแคบๆมันเถาะ
แซงแคบๆมันก็สามารถไปได้
ทางแคบ สายไฟต่ำ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้กับ
ครับ
ชุมชนกับสังคม
บูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าก็ได้มาจากนี่ล่ะ
พอสมควร ครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านผู้ชมกำลังให้เกียรติรับชมรายการ ทำมาหากินภูมิปัญญาไทบ้าน นะครับโดยทีมงาน STL เสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวี นะครับทีมงาน RKN เคเบิลทีวีทีวีเสรภูมินะครับพร้อมทั้งทีมงานบ่าวพิชัยนะครับได้มา สัมภาษณ์นะครับคุณพ่อกำนันแล้วก็คุณพ่อนะครับผู้ที่คุณพ่อพิมพ์ผู้เพิ่นที่มีความรู้ความสามารถนะครับของการเฮ็ดบั้งไฟเองไฟแต่งเนาะ
ครับครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับ การเฮ็ดบั้งไฟเอนี่ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริม สนับสนุนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ
กลุ่มเยาวชนภายในบ้านเฮานี่
มีรายได้มีงานทำ
มีรายได้เสริมมีงานทำเสริม
ครับ
นะครับนอกเหนือจากรายได้เสริมนอกเหนือจาก งานเสริมแล้ว ก็ยังเป็นการสืบสานอนุรักษ์
การสืบสานอนุรักษ์ประเพณีไว้
ประเพณีวัฒนธรรมของชนชาวภาคอีสานเฮาชนชาวไทยเฮาก็ว่าได้เนาะ
ครับ
คุณพ่อมีหยังอยากฝากไปถึงท่านผู้ชมจังหน่อยบ่ ฝากขอคิดเห็น
ครับไอ้
ครับ
พี่น้องก็นั่นก็สนใจ
ครับ
อยากได้บั้งไฟขนาดใหญ่
ครับ
ขนาดใหญ่ยาว24 เมตรหรือขนาดน้อยยาว15 เมตร สนใจบางใดก็ติดต่อได้ที่วัดบ้านก้างปลาตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
หรือโทรศัพท์ 088 737 9324
ครับผม
ก็ได้ครับ
หรือจะอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับ
087 944 1695เบอร์กำนันโดยตรงนะครับ
ครับคุณพ่อมีหยังอยากฝากไปถึงท่านผู้ชมบ่
ครับผมก็
ท้ายรายการ
ฝากไปยังท่านผู้ชม ครับเฮาคนอีสานคนประเทศคนไทย
ครับ
ควรจะอนุรักษ์ประเพณี ที่สืบสานกันไว้ นะครับให้ลูกให้หลาน ต่อไปถ้าพวกเฮาบ่เฮ็ดจังซี่ปุ๊บเนี่ย ปัญหา เรื่องการสืบสานประเพณีนี่มันจะลดน้อยถอยลง
ครับ
จะนำประเพณีทางตะวันตกเข้ามาใส่มาก
ครับ
ประเพณีบ้านเฮานี่เป็นภูมิปัญญา เป็นวิชาชีพที่หารายได้ได้พร้อม
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอยู่ในหมู่บ้านกลางป่านี่ ก็ถือว่าเป็นรายได้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นำผู้สูงอายุนำ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวพร้อม
ครับผม
สุขภาพก็ดีสุขภาพกายก็ดีสุขภาพใจก็ดีเนื่องจากเพิ่นได้ไปเบิ่งบ้านนั้นบ้านนี้ นำมาปรับปรุงแก้ไข
ประยุกต์ใส่กับบ้านเฮา
ประยุกต์ใส่ในกับบ้านเจ้าของก็ถือว่าเป็นอาชีพเป็นรายได้เป็นงานสืบสานประเพณีที่ดีควรจะอนุรักษ์ไว้ ให้โดนๆนะครับ
ครับผม ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือ เป็นภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่ง นะครับเป็นภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทีมงานบ่าวพิชัยพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง นะมื้อนี้ เวลาในรายการนะครับ ทำมาหากินภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับก็ได้มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับทีมงานบ่าวพิชัยก็คงสิได้อำลาพระจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกราบขอบพระคุณ คุณพ่อทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้เกียรติรับชมรายการทำมาหากิน ภูมิปัญญาชาวบ้านโดยดีเสมอมาครับสำหรับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ